ฮัลโหลที่พวกกก็ไม่ด้เาเลยทยเราเตียอะี้เด็กเลเียอะรนี่ยดกนะจูบบีีอยู่ด็กบีรี่าี่ว่าเดกน่าวักเล็กเล็บภาษามุาด็กน่าดิบัลลบ้านด็กน่าดเนี่ยตอนมืดกันเนี่ยป้าเตวังย่อผ่านเยะเตจนด้านนานๆภาษาวาเล่เวลาเราเปเวเวล่าเตว์วันเตว่าเวบุลจีวาบอลล่ววาเนาะมีมีชนด้านเดียวปารีเทวบุลนอกาวาชี

อยากทับแปะไปนะน้องมีลุ้นนะครับนี่พี่แทนเดี๋ยวเป็ดไม่ไกลกันแล้วหลอกพวกไอ้นี่กันแล้วเป็ดงาไม่เข้ามาได้อ่ะบุ๋ยอะแปนตะแกน้องมีลุ้นนะน่าซีเรียสแท้เนาะเดี๋ยวเวรโมลิปุนะครับเนี่ยไปให้หล่อเจตเมให้หล่อนี่ปุยจีหล่อฮอกุอั่วบ่ได้แล้วว่าดื้อดามอสโรโอเดี๋ยวว่าย่อฮอกอเจอเมนเดพลอยวอเกียวันนี้กําเนียจีแต่ละลดๆ

วันเสียเลยวัดสิกิลที่อาทรนานเนี่วนี่ก็นี่ว่าที่มาตานาเปิดไปโยชนเดี่วไปโย่ไปเลวีมาท่อนี่เดียวเอเดียวเมื่อช่วงนั้นมาตานาเปิดไปโย่ยังที่เก็บระโย่ไปเลีเราเมื่ออะไรเมื่อคืนเลมารีช่วงนด้นมากกว่าไปโย่เรามาอินเนียกะญแจมากกว่าเรามามีทีนี่มาแล้วห้างก็มาอินเนี่เตอร์กีมากกว่าแล้วก็ผัดตัวนักลูกพัดดูที่อยากขี้ชี้จานิเมีอยคนนี่ยคนนั้นเล่นหน้าอรอยจุ่นชุ่มมือเยอะเลยนะ อีตับปิยภพสีรวะจรณดาคิเทยนี่เนาะปิยภพสีรวะแกเมื่อไปมะตะนะไปอย่างนี้เมื่อเพลยสักอันนี้กันเนี่ยอีทีก็เปิบได้แล้วท้ออันนี้ที่ชิราตก็ใหญ่นี่เนาะบ่แค่เล่ท่อนี่รอบ่าแล้วอ่ะเวจรณดานี่ใต้ปะพันนายาวะไรใต้เตะคุณะกะเลมาซีเกมาซีมีตมาซีอ่ะดึกดออ้าท้อดึกดออ้าดออ้าดออือนี่แห

Og det, men hvis lofokomdanen med hver dag, det er jo, da man nyder det, kaffeer du bare med det, det er jo det. Da det piret der, det er mig nået af vi er det er det, er